สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีบี้จะพาขึ้นไปบนสะพานพุทธกัน โน่น ขึ้นไปสะพานพุทธ ป่ะ สะพานพุทธหรือว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ สร้างตั้งแต่สมัยในรัชกาลที่เจ็ดหรือว่าสะพานสมเด็จพระปกเกล้า ซึ่ง สะพานตรงแยกขนานขนานนี้นะคะ ก็เป็น เอ่อสะพานพระปกเกล้าหรือที่เรียกว่าสวนลอยฟ้า แต่เราอาจจะไม่ได้ไปตรงนั้นนะ เพราะว่า เอ่อ เวลาไม่มีแล้วเหนื่อย ป่ะ เดี๋ยวเรา ป่ะเดี๋ยวเราเดินไปสะพานพุทธกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปปากคลองตลาด คือเราจะเห็นเขาอะ ซื้อดอกไม้แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ พี่พี่อาจจะไม่ได้พูดอะไร ที่เยอะนะ เพราะว่า <laughs> เราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเราก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ถึงแล้วสะพานพุทธ ลงไปไปปากคลองตลาด โน่น สะพานลอยฟ้าสมเด็จพระปกเกล้า สะพานพระปกเกล้าอยู่ตรงนู้น ไปต่อค่ะ อาจจะไม่ไหวนะปากคลองตลาดดูก่อน ไปต่อ เดินไปเรื่อยๆ ไม่เสียวเพราะว่ามีคนเยอะ สะพานพระปกเกล้า อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไป
ครับผมก็เดินมาจนจะสุดอีกฟากหนึ่งของ
นี่เราก็จะเห็นคนมาถ่ายรูปมาอะไรกัน ไป เนี่ย มีคนถ่ายรูปกันแบบเยอะมาก เราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นเทรนด์อะไรของเขาอะเนาะแต่เราก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันแต่จริงๆเราก็ ไม่รู้ ประมาณนี้ นะคะ เห็นคนกันเยอะมาก เยอะเลยคน แต่บีบี้จะไปหากินน้ำแล้ว ไป ยอดพิมาน หาเซเว่นก่อน นี่ก็คือบริเวณสะพานพุทธนะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราลงไปก็จะไปปากคลองตลาดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวลงไป <laughs> ปากคลองตลาดแป๊บหนึ่ง เนี่ยอ๋อเขาก็จะซื้อดอกไม้มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆซื้อดอกไม้มาถ่ายรูปปริญญาอย่างเงี้ยก็มีนะแบบเออเราก็เห็นแล้วแบบ เยอะเลยนะ เนี่ยมาถ่ายชุดคุยใส่ชุดคุยถ่ายรูป ใส่ชุดคุยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ตลาดปากคลองตลาดนะคะเพื่อนๆอาจจะมาเดินแป๊บๆหนึ่งนะคะเมื่อกี้เราไปเดินสะพานพุทธมาใช่ไหมคะเดินลงมาข้างล่างเราก็จะเห็นแบบ ประชาชนคนทั่วไปอ่ะหรือแบบเด็กๆวัยรุ่นอย่างเราเราก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันแหละเนาะอืม เขาก็มาซื้อดอกไม้แล้วก็ไปถ่ายรูปกันบนสะพานพุทธอย่างเงี้ยเออมันก็ ก็มันก็เก๋นะเออคือแบบ ซื้อดอกไม้ไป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  เขาเรียกว่าอะไรนะซื้อดอกไม้ไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยอืม แล้วดอกไม้ก็จะได้ขายดีด้วยอืม พามาเดินดูสะพานพุทธแป๊บเดียวเออแล้วก็ปากคลองตลาด เดี๋ยวพี่หาซื้อน้ำกินก่อนนะแป๊บหนึ่ง ป่ะ มีดอกไม้เยอะเลย เนี่ยแหละอันนี้เป็นตลาดขายส่ง เราไปเสื้อผ้าขายส่งมาใช่ไหมอย่างประตูน้ำที่นี่ปากคลองตลาดเขาก็จะขายเกี่ยวกับพวกดอกไม้ นะคะ กรุงเทพอะธุรกิจเยอะมาก อืม ถนนบ้านหม้อ ไป แล้วเดี๋ยวเราจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับบ้านเลย อย่าเพิ่งพักก่อน ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็มีเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็มี ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ มาเดินเที่ยวปากคลองตลาดกันนะ ใกล้จะถึงงานนวนาราตรีแล้วอะของวัดแขกสีลมอย่างเงี้ย ไป ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดส่งเสริมเกษตรกรไทย เดี๋ยวพี่ขอเข้าเซเว่นก่อนนะ <laughs> ไปต่อ เดินไปต่อดีกว่า อ๋อผลไม้ก็มีขาย ปากคลองตลาด ไป โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้บีบี้ขอปิดคลิป กันนะคะเพียงเท่านี้ฝั่งนู้นเราคงไม่ไปเดินนะเพราะมันก็เป็นตลาดเหมือนกันบีบี้ขอแพนไปไกลๆก็แล้วกันนะ อ่าปากคลองตลาดก็จะมีเท่านี้แหละ นะคะ อ่ะ ค่ะ คงจะปิดคลิปของจริงนะคะเพราะว่า <laughs> เหนื่อยมากแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะอันนั้นสำนักตำรวจนครบาลพระราชวัง